สวัสดีครับผม Mr.Blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่อง Hickman เดิมพันบนลายเส้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับเผื่อแบบจะมึนงงนะทำไมใช้ชื่อ Hickman นะครับ คือถ้าให้พูดถึงชื่อเรื่องว่า Hickman เนี่ย Hickman ก่อนอันนี้นะ คือมันเป็นเกม นะ มันเป็นเกมของฝรั่งที่เอามาทำเป็นหนังนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์คนนี้เขาเอาชื่อ Hickman มาเป็นชื่อเรื่องภาษาอังกฤษทำไม เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย ครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะทำความเข้าใจผิดกันไปบ้างคิดว่ามันเอามาจากเกม Hickman ใช่ไหมเกมอะไรอะสายลับบาร์โค้ดอันนั้นอ่ะที่จริงไม่ใช่นะครับที่จริงมันคนละอย่างกันนะแค่ชื่อเรื่องไปเหมือนกันเท่านั้นเองนะวันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่องเดิมพันบนลายเส้นนะครับ ก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวกับ วงการนักเขียนการ์ตูนนะ ถ้าให้พูดถึงเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ ที่ เท่าที่ผมเคยอ่านนะครับ ก็มีเรื่องบาคุมังใช่ไหมบาคุมังนี่ก็แบบว่าจะเน้นไปทางในโชเนนจัมป์นะครับว่าแบบว่านักเขียนการ์ตูน ก็จะมีอุปสรรคมากมายกว่าจะเขียนลงนิตยสารหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นของนิตยสาร โซเนนแมกกาซีนนะครับ ก็ เป็นอีกนิตยสารหนึ่งที่เป็นคู่แข่งพอๆกับโซเนนจัมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เดิมพันบนลายเส้นอ่ะ มันจะต่างจากบาคุมังตรงที่ เรื่องนี้จะไม่ได้เน้นการวาดการ์ตูนนะ ขอบอกไปก่อน คือมันไม่ได้เน้นการวาดการ์ตูน มันจะเน้นเกี่ยวกับธุรกิจ ของคนที่เป็นนักเขียนการ์ตูนมากกว่า คือแบบว่าจะทำผลงานชิ้นเนี้ยให้คนดู ให้คนอ่านอ่ะเขาชอบยังไง หรือว่ามีแผนการหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นแนวแบบว่ากลยุทธ์มากกว่านะเป็นแบบ ยังไงฉันคือแบบเขียนผลงานตัวเองยังไงให้ขึ้นอันดับหนึ่งให้ขึ้นอันดับสูงๆอ่ะ ให้แบบว่า ไม่ให้โดนตัดจบอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป็นการประชันฝีมือระหว่างของนักเขียนมาใหม่กับนักเขียนที่แบบว่ามีประสบการณ์อยู่แล้ว แล้วต้องมา ห้ำหั่นกันอะไรประมาณเนี้ย ผมเลยมองว่าเรื่องเนี้ยมันก็จะมีความเข้มข้นกับการแบบว่าในเชิงนี้ซะส่วนใหญ่นะถามว่ามันมีการวาดการ์ตูนให้เห็นไหมเรื่องนี้ก็มีครับเรื่องนี้ก็จะมีการอธิบายของแต่ละคนแต่ละอาจารย์ในเรื่องเนี่ย ว่าเขาวาดเรื่องอะไรกันแล้วแบบว่ามีความกดดันมีอะไรไหมซึ่งอาจารย์คนที่เขียนเรื่องนี้ก็คืออาจารย์ อะไรเนี่ยคุโอจิชิโอะนะครับก็เป็นอาจารย์ที่ผมมองว่าดัง ดังนะครับแต่ผมเพิ่งมาตามเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกคือเขาเคยเขียนอยู่หลายเรื่องเลยนะ บทเอ๊ะไม่ใช่เรื่องนั้น เขาเคยเขียนหลายเรื่องเลยแต่ผมไม่เคยตามสักเรื่องนะครับก็ เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า เรื่องนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แหวกแนวที่สุดของอาจารย์แล้วนะครับ ผมก็อาจจะไม่เคยตามผลงานอาจารย์มาทุกผลงานนะครับแต่ผมก็ได้หาข้อมูลมาว่าอาจารย์เขาเคยวาดเรื่องอะไรมาบ้างซึ่งผลงานอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปทางโรแมนติกซะส่วนใหญ่นะและเรื่องนี้ก็ที่จริงเรื่องนี้ก็มีโรแมนติกเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนสไตล์อาจารย์เขาก็คือการวาดตัวละครหญิงที่ค่อนข้างที่จะมี ที่มีแบบโดดเด่นแล้วก็จะเป็นสีสันของเรื่องนะผมไม่รู้ว่าสไตล์อาจารย์เพราะว่าแนวโรแมนติกแล้วจะเป็นยังไงเพราะเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เน้นโรแมนติกมากจะเน้นไปในทางแบบว่าเชิง เฉือนคมห้ำหั่นกันมากกว่านะว่าใครจะได้ที่หนึ่งของนิตยสารนี้ใครได้รับความนิยมกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการประชันในตรงนี้มากกว่านะ ถามว่าเรื่องนี้ที่จริงเรื่องนี้ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะใครที่ตามผลงานอาจารย์มาก็น่าจะรู้ว่าอาจารย์คนนี้ก็เป็นอาจารย์อีกคนนึงนะครับที่เขาวาด service ได้ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นและน่าสนใจอยู่เหมือนกันถ้าใครตามผลงานของอาจารย์มาก็น่าจะรู้นะส่วนผมนะผมตามเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกถ้าถามในเรื่องของ service เหรอ ก็ มีนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้มีมากนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมมองว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะจริงจัง ผมเลยคิดว่ามันใช้ service ยากนะยกเว้นว่าถ้าเขาทำตอนพิเศษของท้ายเล่มนะซึ่งจริงๆทุกเล่มตอนพิเศษมีท้ายเล่มหมดนะครับก็เหมือนว่าอาจารย์เขาวาดมา แบบว่าเสริมๆให้คนที่แบบเป็นแฟนคลับของอาจารย์ให้อ่านให้รู้ไงว่าสไตล์อาจารย์เขาเป็นอย่างนี้นะผมคิดว่าอาจารย์เขาก็สไตล์นี้นี่แหละสำหรับผมนะ ถามว่าวาดตัวละครดีไหมสวยไหมผมชอบนะตัวละครค่อนข้างที่จะโดดเด่นโดยเฉพาะตัวละครหญิงนะคือทุกเรื่องอ่ะของอาจารย์เขาจะวาดตัวละครหญิงให้ดูเด่นและสวยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวละครชายที่ผมจำแทบไม่ได้เลยว่ามีตัวละครชายคนไหนบ้างแต่ตัวละครชายก็วาดดีนะ สำหรับผมนะ แล้วก็เรื่องนี้นะครับก็นำเข้าโดยวิปุกิตนะครับที่จริงแทบทุกเรื่องนะครับของอาจารย์คนนี้ จะนำเข้าโดยวิปุกิตหมดยกเว้นที่เป็นอะไรอะ ฟูกะน่าจะเป็นเรื่องแค่ เรื่องก็ฟูกะนะครับเรื่องฟูกะนี้น่าจะลักพิมพ์นะครับผมไม่แน่ใจว่าทำไมเรื่องนี้ วิปุกิตไม่ซื้อมาก็คือเป็นค่ายเดียวกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวจะเว้นเรื่องฟูกะอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็ จะจำหน่ายโดยวิปุกิตนะครับออกมาแล้วทั้งหมด4เล่มนะญี่ปุ่นน่าจะ7นะครับ7เล่มนะครับก็ลงนิตยสารโซเนนแมกกาซีนนะครับตอนนี้ก็ถ้าเท่าที่ดูอันดับเนี่ย ผมไม่เคยตามผลงานก่อนผมไม่รู้ว่าอันดับของผลงานก่อนเป็นยังไงบ้างแต่ผลงานชิ้นใหม่เนี้ยอันดับก็ อาจจะแพ้หลายๆเรื่องนะไม่รู้เหมือนกันแต่จะมีขึ้นบ้างขึ้นตรงที่แบบว่าได้ลงภาพสีอะไรอย่างเงี้ยถามว่าได้รับความนิยมไหมก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนี้อาจจะเฉพาะกลุ่มอยู่นะแต่ถ้ามีอนิเมะเมื่อไหร่ผมก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าดีเหมือนกันนะก็คือแบบว่าเล่าในอีกมุมมองหนึ่งนะไม่ได้แบบว่ามาประชันกันด้วยแบบว่า ผลงานกันอย่างเดียวละมาประชันกันแบบว่าใครจะได้รับความนิยมกว่าอะไรประมาณเนี้ยผ่านผลงานของตัวเองก็จะมีหลายมุมมองหลายบทบาทของแต่ละคนที่เขามาประชันกันนั่นเองนะครับก็จบแล้วสำหรับเรื่องฮิกแมนเดิมพันบนลายเส้นนะครับก็เรื่องนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะตอนแรกผมให้ไว้8นะครับแต่ด้วยที่เล่มหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะเล่ม4เนี่ย เล่ม4ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะผมเลยให้ประมาณ 8.5 แล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะสำหรับคนที่ตามเรื่องบาคุมังมาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันคล้ายๆกันเลยแหละแต่มันก็จะเล่าในอีกมุมมองหนึ่งเล่าในอีกนิตยสารหนึ่งเล่าในอีกแบบ เป้าหมายหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าใครชอบแนวมังงะแนวนักเขียนการ์ตูนนะครับผมก็แนะนำนะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและสัปดาห์หน้าจะมีรีวิวมังงะเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของใครด้วยนะครับสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？